สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับผมช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่เริ่มเข้าแล้งแล้วนะครับหลายๆคนที่เลี้ยงสัตว์เนี่ยพี่เอฟคิดว่าก็น่าจะเริ่มกักตุนอาหารแล้วนะครับผม เตรียมหาอาหารไว้ให้สัตว์ในฟาร์มแล้วเนาะ คราวนี้ คนที่เลี้ยงวัวเนี่ยก็ต้องเริ่มกักตุนอาหารแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหญ้าหมักข้าวโพดหมักนะเริ่มตัด บดอัดเสร็จแล้วนะครับพี่เอฟก็เช่นกันนะนี่ เห็นไหมพี่เอฟก็เริ่มทยอย ซื้อนะครับผมซื้อฟางเข้ามาแล้วนะครับก็จะมาอัปเดตราคาให้ฟังด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้นะ คือฟางเนี่ยพี่เอฟก็ ไปซื้อมา ทีละสามสิบก้อนนะครับผมถ้าเกิด สั่งให้เขามาส่งเนี่ย ร้อยห้าสิบก้อนขึ้นไปนะครับเขาจะก็จะมาส่งใช่ไหม อ่าถ้ามาส่งราคานะครับผมร้อยห้าสิบก้อนเนี่ย คือเขาไม่เขาเขาขั้นต่ำคือร้อยห้าสิบก้อนนะครับผมถ้ามาส่งเนี่ยเขาจะคิดราคาอยู่ประมาณยี่สิบเจ็ดบาทนะ อ่ะตอนนี้นะครับยี่สิบเจ็ดบาทนะ ส่วนถ้าไปเอาเองที่ที่หน้าโกดังนะครับที่หน้าโกดังเขาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าขนขึ้นให้ด้วยนะครับผมเขาขนขึ้นรถให้เรานะแล้วเราก็เอามาขนเลี้ยงเองที่บ้านเรานะ ก็อยู่ที่ ยี่สิบห้าบาท อ่ะรถ พี เอฟ ก็เอามาได้อยู่ที่ประมาณครั้งละ ครั้งละสามสิบก้อนครับก็ได้มาประมาณนี้ ก็คิดว่าน่าจะเอามาสักสองหรือสามเที่ยวนะครับหลายๆคนอาจว่า อาจจะบอกว่าห่างกันแค่สองบาทเอง พี เอฟ ทำไมไม่เข้ามาส่งก็คือประมาณว่า เราก็ไม่ได้จะเอามาประมาณเอ่อเยอะประมาณขนาดนั้นนะครับ พี เอฟ ก็ลองดูก่อนว่าจะเอามาเที่ยวหรือสองเที่ยวนะฮะเพราะว่า เขาก็ไม่ได้ ขนให้เราแค่ เขาก็ไม่ได้ขนให้เราแค่ สามสิบสี่สิบก้อนไงขั้นต่ำเขาก็คือร้อยห้าสิบก้อนนะครับผมบางทีเราเอาไม่ถึงไงแล้วก็ไปขนเองเนาะ แล้วก็วันนี้นะครับพี่เอฟก็จะมาทำ อ่ารางใส่ฟางนะครับใส่ฟางใส่ ใส่หญ้าบดหญ้าหมักอะไรประมาณนี้เอาไว้ให้วัวกินช่วงที่ วัวออกไปกินหญ้าข้างนอกเสร็จแล้วกลับเข้ามาข้างในเนี่ย เผื่อหน้าแล้งมันกินหญ้าไม่พอเนาะพี่เอฟทำเสร็จแล้วแหละนะก็ใช้เวลาทำประมาณ สักประมาณชั่วโมงเดียวนะครับทำง่ายๆเองก็คือเอาไม้ไปเอาไม้ไผ่อะไม้หลักงัวเรานี่แหละนะครับ ก็เอามาตอกตอกนะครับค้ำสองฟากนะครับแล้วก็ใส่สังกะสีใช้สังกะสียาวสิบสองฟุตเนาะ ก็สี่แผ่นรูปร่างหน้าตาก็จะออกเป็นประมาณนี้ แล้วก็ตอกไม้ไผ่ขนีบ ขนีบแผ่นสังกะสีไว้นะครับแล้วก็ใส่ฟางลงแล้วก็ใส่ฟางลงไปอ่าอันนี้ใส่ฟางลงไป สองก้อนหลวมๆเลยนะครับเหลือเนื้อที่ได้อีกเยอะนะฮะ ถ้าก็ได้เต็มที่ก็สามก้อนนะครับถ้าเกิดกระจายประมาณขนาดนี้นะ แต่ถ้าเกิดใส่แบบอัด อัดก้อนแน่นไว้เลยเนี่ยแล้วก็ใส่สองชั้นเนี่ยก็น่าจะได้สักประมาณสิบก้อนนะครับผม อ่าคราวนี้ใส่ไว้ทำไมก็คือใส่ไว้ให้วัวเขากินตอนคืนแหละก็ทำไว้ใช้เฉพาะ อ่าช่วง หน้าร้อนน่ะ นะครับ หน้าร้อนเนี่ยหน้าแล้งเนี่ยหมดแล้งนี้เราก็รื้อออกนะทำแบบง่ายๆนะครับผมอ่ะก็ทำให้ดูเผื่อเพื่อนๆบางคนเขาแบบว่าเฮ้ยอยากจะเลี้ยงงัวแล้ว อยากทำอะไรที่มันง่ายกว่านี้นะครับง่ายๆนะครับเอามาใส่ รางให้งัวเอามาใส่แบบทำรางใส่อาหารให้วัวกินนะก็เนี่ยโคตรง่ายสุดแหละนะครับคือทำให้ดูนะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยตามมาแต่แรกเลยก็จะเห็นอยู่แล้วว่า พี เอฟ มีรางอาหารวัวอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ก็เอามาทำไว้ต่างหากข้างนอกให้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูรางเนาะอันนี้ก็คือปกติก็เป็นราง อันนี้ก็คือรางอันเก่าเนาะนี่ก็เริ่มเอามุ้งลงมานะครับเพื่อที่ไล่นกพิราบนั้นนกพิราบมันไปนอนตามขอบๆเนี่ยพีเอฟก็เลยเอามุ้งลง นั่นนี่ก็เป็นราง อย่างเงี้ยเป็นรางของรางของวัวของพีเอฟอยู่แล้วนะครับก็มีใส่ตรงนี้ให้ไว้ให้กินอยู่แล้วนะครับเป็นล็อกล็อกล็อกอย่างเงี้ย ก็อยู่ได้ประมาณสิบตัวนะครับสิบตัวอยู่แล้วเนาะแต่นี้ก็เอาออกไปทำให้ดูไง คือก็ อยู่ว่างๆไงแล้วก็มีน้องๆหลายๆคนที่เริ่มอยากจะเลี้ยงวัวใหม่ๆนะครับก็ไม่อยากให้ลงทุนเยอะนะครับเอาแค่ง่ายๆก็สังกะสีเก่าๆนี่พี่ก็ไปเอาสังกะสีเก่าๆนะวาง วางจมดินอยู่เนี่ยยังเป็นเปื้อนขี้ฝุ่นขี้ขี้ดินอยู่เลยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยก็วางจมดินเป็นดินเนี่ยเป็นเศษดิน เห็นไหม เป็นเศษดินเศษอะไรอยู่เนี่ย นะครับวางอยู่เป็นหลายปีแล้วแหละแล้วก็เลยเฮ้ยก็เอามา ทำประโยชน์ประโยชน์แบบนี้นะครับลองทำรางใส่ฟางเล่นๆดู แล้วก็โอเค ก็ได้อยู่เดี๋ยวก็จะเอาวัวเข้าแล้วเดี๋ยวไปเอาวัวเข้าแล้วลองให้วัวมากินดูนะครับว่า จะโอเคไหมเนาะเดี๋ยวไปเก็บวัวก่อนแป๊บหนึ่ง เอาโอเคเห็นไหม อ่าฟางนะครับที่พีเอฟทำไว้ตอนนี้นะครับมันใส่ได้นี่เข้ามายืนหลบฝนอยู่นะฝนตกใส่ไว้ได้ทั้งหมดสิบก้อนนะครับหลายๆคนอาจจะบอกโอ้พีเอฟทำไมทำไม่ไม่ดูไม่ ไม่ไม่ให้ไม่สวยไม่ไฮเทคไม่แข็งแรงเลย บอกตรงคลิปนี้นะครับถ้าพวกเองเห็นเนี่ยคือพีเอฟก็ไปเที่ยวกลับมาแล้ว <laughs> การที่เตรียมน้ำไก่เตรียมที่ให้ข้าวไก่นะครับ มันเป็นงานเฉพาะกิจคือเราถ้าไม่อยู่บ้านสักสามวันสี่วันตรงนี้มันช่วยได้นะที่ใส่ฟางแบบนี้มันช่วยได้นะครับใส่ไว้สิบก้อน นะครับสิบก้อนกับงัวห้าตัวนะครับผมห้าตัวนี้ก็ไม่ใช่ว่ามีงัวโตสามตัวลูกงัวอีกสองนะฮะ เราก็จะไปเที่ยวสามวันสองคืนอย่างเงี้ย นะเราก็ไปได้นะครับไปทำธุระสมมุตินะเราจะไปทำธุระอ่ะพีเอฟไปเที่ยวใครที่ติดตามพีเอฟมาเนี่ยจะเห็นว่าทุกปีพีเอฟจะไปเที่ยวนะฮะ ก็ไปเที่ยว สามวันสองคืนอย่างเงี้ยบางคนอาจจะมีธุระอ่ะก็ทำแบบนี้คือเพื่อเพื่ออะไร มันเพื่อที่จะแบบว่า ฉุกละหุกกระทันหันเฉพาะหน้าอ่ะมันก็ทำขึ้นมาได้นะครับผม เสร็จแล้วพอเรากลับมาเราก็รื้อเราอาจจะแบบเฮ้ยเตรียมการไว้ว่าแบบเนี่ยเดี๋ยวสงกรานต์นะกูโอ้โหกูต้องเมาหัวทิ่มเลยหรือว่าต้องไปตรงนู้นตรงนี้แต่ไม่ค่อยได้อยู่บ้านงัวจะไม่ค่อยได้ดูแลก็ตีปุ๊บปุ๊บปุ๊บตีแบบนี้นะครับผมแล้วก็ใส่ฟางไว้มันก็อยู่ได้ประมาณสามวันมันก็หมดสงกรานต์แล้ว ใช่ป่ะเอออาจจะแบบเฮ้ย ดูแบบ ทำไว้เผื่อ ไม่ค่อยจะดีว่าเจ็บป่วยเจ็บคอขี้เกียจหรือว่าจะเมาค้างอะไรเงี้ยก็ทำแบบนี้แล้วมันก็ใช้งานได้นะครับผมก็ใส่ฟางไว้สิบก้อนอย่างเงี้ยเตรียมน้ำเตรียมท่าไว้วัวเขาก็กินอุดมสมบูรณ์เห็นไหมโอ้โห อ่ะโอเคก็นำเสนอเอามาบอกกันนะครับผมเพื่อใครอยากจะไปเที่ยวมีธุระมีนู่นมีนี่ก็ ทำที่ใส่อาหารเฉพาะหน้าขึ้นมานะครับก็สบายๆชิวๆเนี่ยงัวเขาก็กินกินกันเสร็จแล้วเขาก็ยืนรอแต่พอเขาหิวเขาก็เดินไปกินอย่างเงี้ยสามวันสี่วันสบายๆนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็บอกเล่าเก้าสิบกันในวิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหรือว่า พวกเงี่ยนอยากจะไปเที่ยว <laughs> โอเคคลิปต่อไปจะเป็นคลิปพากินพาเที่ยวนะครับผมจะไปที่ไหนเดี๋ยวคอยติดตามพีเอฟดูแล้วกันแต่คลิปนี้ถ้าพวกเองเห็นแสดงว่าพีเอฟกลับบ้านแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้พีเอฟไปแล้วบ๊ายบาย